สวัสดีค่ะ นีออนนิสสันชอเอราวัณอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ รบกวนลูกค้านะคะที่ชมคลิปนี้อยู่กดไลค์กดแชร์ให้ออนด้วยนะคะ วันนี้ออนมีโปรโมชั่นสำหรับนิสสันอเมร่ารุ่น EL มาฝากกันนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาเต็มของตัวรถอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นตัวนี้ออนให้ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.99 นานสูงสุด 48 เดือนนะคะ อยากรู้ว่ารุ่น EL ภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวรอชมในคลิปได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับด้านหน้าก็สวยสะดุดตามากแล้วนะคะ มีมาพร้อมกับโลโก้นิสสันแบบใหม่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีระบบความปลอดภัยในเรื่องของ เตือนก่อนการชนด้านหน้านะคะ แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้ด้านในนะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมดรวมทั้งหมด 6 จุดนะคะ ด้านหน้าและม่านถุงลมนะคะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ เราก็จะได้เป็นกุญแจแบบ push start แล้วนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ มี multifunction ในเรื่องของควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอด้านหน้านะคะ มีในส่วนของ cruise control ให้แล้วนะคะ ส่วนหน้าจอด้านนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่เฉพาะรุ่น EL นะคะ ข้อความคุ้มค่าได้เยอะแล้วนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ เราก็จะมีไฟเบรกไฟท้ายแบบ LED ให้นะคะ โลโก้ใหม่ของนิสสันนะคะ เปิดเข้ามาข้างใน ภายในบรรจุสัมภาระได้กว้างมาก สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาคุ้มค่าแรงจริงจัดให้นิสสันอเมร่าค่ะ สนใจทักหาออนตามที่อยู่หรือเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm crying in my room.